อุ้ยมันที่พิเศษ
อืม
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องใหม่เชียงตุงนะคะ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้นะคะเราอยู่ข้างหน้าโรงแรมสามยอดนะคะ
ไปค่ะ
เนาะเขามีเขียนว่าโรงแรมสามยอดเขียนภาษาไทยด้วยนะภาษาอังกฤษภาษาไทยภาษาเมียนมานะคะเนาะตอนนี้เราก็อยู่ข้างหน้าแล้วนะคะ เดี๋ยวเราสองคนนะคะ จะพาท่านผู้ชมนะคะ ไปชม ห้องข้างในนะคะ หรือว่าไปชมบรรยากาศในห้องโรงแรมนะคะ ที่โรงแรมสามยอดเนาะจะราคาเท่าไหร่แล้วก็มีมอเตอร์ไซค์ เช่าไหมแบบนี้นะคะ
เศร้าไหม
เราจะไปถามผู้จัดการโรงแรมนะคะ เราจะไปดูกันแล้วก็
ว่าห้อง
ใช่ห้องโอเคไหมแบบนี้นะคะ
เท่าไหร่ ใช่น่านอนแค่ไหน
ใช่น่านอนแค่ไหนนะ ทุกคนต้องไปชมนะคะ เนาะไปเลยค่ะ เราพาไปชมนะคะ ยังขึ้นกันเลย
นี่ไม่เคยมานอนเลย แจกอยู่แบบ
มีกี่สั้นเนี่ย
อ๋อ อ๋ออันนี้อันนี้เป็นมานอน
แต่ในชุกซักเอเดก็ตั้งเหลือมาไถ่อะไร
อ๋อ
อันนี้ทำศาสตร์
ตอนนี้นะคะเราจะเข้ามาดู
อ๋อมีราคาเดียวไว้เนาะ
เจ้า
ห้องนะคะ โรงแรมสามยอดนะคะ
อ๋อ
ว้าว ห้องห้องดูดีนะคะ
วิ่งอาบน้ำมีที่นึงก็มีที่นึง
ไหนในกล้อง
เดี๋ยวขอให้ดูห้องนอนก่อนเนาะ อ๋อ ห้องนอนนี้สองที่ เตียงเตียงเตียงกูกับเมีย
อันนี้เต็งกลุ่มเต็งเดียวก็มี
อ๋อไม่ใช่เตียงเตียงเดียววะ
มีอ่ะเต็งเดียวก็มี
เตียงเดียวกับเมียอ๋อ
เต็งเดียวกันเปียกกันหมด
ราคานี่ห้องนี่ก็คือนะ
ว่าคนไทยในห้องละพันบาท
คนละพันบาท
จ้ะพอคนมาในห้องหนึ่งสองปัญหา
อืม เพราะว่าคนเฮาเนี่ยสองหมื่นห้าเนาะอ๋อ
จ้ะมันปลาเขาเจ้าอาหารเจ้า
อ่านเช่าอีก
อุ้ยสองหมื่นห้าพี่
อ่านเช่าอีก
จะนอนไหม
ทีนี้เจอทีวีโฟที
อุ้ยมีเอด้วย ทีวีด้วย
<laughs> มีแอร์นะคะ แล้วก็มีทีวีนะคะ ห้องห้องเดียวนี่ก็กาเกินวะ
ไวไฟ การกันตั้งห้องตั้งแหยนการมันเปิงอันเดตีเต็งมันเปิงอันเต็งอันเดียว
ห้องห้องเดียวเนี่ยอ๋อ ห้องเดียวก็ราคาเท่ากันนะคะ
มันจะกวานที่เต็ง
เนี่ย อืม อ๋อ อันนี้ห้องน้ำนะคะ เราจะเข้ามาดู
ปิกมาเอาการนี่นะพี่เขาดูห้องน้ำ
ห้องน้ำ แล้วก็เขาจะมีอะไรให้บ้างนะ นี่สิ่งที่เขาเตรียมให้นะคะ อันนี้ยาสีฟัน เออ อันนี้เป็นสบู่นะคะ แล้วก็มียาสระผมด้วย ยาสระผมของไทยนะคะนี่ เคยใช้นี่ตั้งแต่เด็กๆแล้วเนาะ เอออันนี้เป็นที่ห้องน้ำนะสวยไหมสวยสวยอ๋อ
อ๋อ
พี่เขาจะพาไปอันนี้เป็นยังเหรอ
ตึกใหม่
ไอ้ตึกใหม่
ตึกใหม่อะ
ตึกเก่า
อ๋อพี่เขาจะพาไปชั้นสี่นะคะไปดูอีกห้องหนึ่งนะคะ
เตียงเดียว
ช่วงนี้ช่วงนี้มีคนมาพักอยู่เนาะ
ตึกเดียว
มันกลายเป็นสองเตียงแล้ว
ช่วงนี้มีคนมาพักหรือวะ
เนี่ย อีกคนเดียวอีกคนตะกี้เหล็กที่ไหน
มีวะ คนตะขี้เหล็กอีกอะอ๋อคนทักขี้เหล็กนะคะ
แต่ตะกี้เหล็กเมืองยอง
คนที่แล้วก็คนเมืองยอง
ทักขี้เหล็กเมืองยอง อ๋อ แสดงว่ามีคนมาพักค่อนข้างเยอะนะคะ
โอ้หลายชั้นเลยเนาะคนมาพักเนาะ เฮ้ย
โรงแรมสามยอด
เดียวอยู่มา
เหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้ว
พี่เป๊ะ ยังไง เป็นเท่าไหร่เออ
ห้องก็ โอเคอยู่เนาะห้องเขาใช้ได้นะคะ
โอ้ยสี่ชั้นเลยอะเหนื่อย
<laughs>
จะหาว่ามีที่นั่งเสียห้อง
โอ้
โอ้
จะทาย
มีถึงสนา
อันนี้เป็นชั้นแล้วเนี่ย
หนึ่งพันเนี้ย
เออหนึ่งพันบาท
มัน
ถ้าเป็นห้องที่สองหมื่นห้าได้
โอ้เห็นวิว
ว้าวจริงตรง
เห็นวิวเชียงตุงนะคะอยู่ชั้นสี่
ที่ธนาคาร
เออเห็นธนาคารเลยเนาะ นั่นเป็นตลาดช่างนั้นนะสุยการ
เซมิต่อ
เห็นไหมต่ออ๋ออยู่ติดกับ
โรงแรมนี่อีก
ท่ารถสวยเมียวต่อนะคะ
ใช่แล้วนั่นก็เป็นโรงแรม
เดี๋ยวค่อยมาดู เออ อุ้ยตกใจ <laughs> ตกใจบี อ๋อนี่ห้อง
เต็งเร็ว
ห้องเตียงเดี่ยวนะคะ สวยหน่อ
นี่ไม่
อันนี้เป็นตึกเก่า
ไม่กี่คนหรอ
อันนี้เป็นตึกเก่าอะ
อ๋อ
อันนี้เป็นตึกเก่านะ
เราทีเดียวมารีวิวเนาะ
ที่เขาให้ความร่วมมือมากเลยนะคะ อันนี้คือเราเข้าห้องมานะคะ ก็จะมีน้ำขวดใหญ่มากให้สองขวดนะคะ แล้วก็มีแอร์ให้ด้วย แล้วก็มีทีวีเนาะ สำหรับห้องที่แบบมาพักแบบสบายๆติดกับตลาดนะคะ ตลาดกาดหลวงเนาะ ก็จะมาพักที่นี่ได้เลยนะคะ แล้วก็มี มีอาหารเช้าให้ด้วยนะคะ ที่โรงแรมสามยอดมีแบบ เช่ามอเตอร์ไซค์ด้วยไหมแบบนี้นะคะ เช่ารถเนาะสำหรับขับเที่ยวในเมืองอะไรแบบนี้ เดี๋ยวเราไปติดตามชมต่อนะคะ
ในโรงแรมก็เช่าอะไรรถมอเตอร์ไซค์
อ๋อเช่าได้ใช่ไหมคะ เดี๋ยวไปดูข้างล่างนะคะ ว่ามีการเช่ารถด้วยเนาะ นี่เดี๋ยวให้ดูห้องน้ำนะคะ
อยู่เหมือนกัน
อันนี้ห้องน้ำจะกว้างหน่อยนะคะ
ใช่เรามาสำรวจห้องน้ำเนาะ
มันไกลจะยาว จะยาว
อืม
โอ้ยนี่มี
มีเหมือนกัน
ไม้แปรงฟันแล้วก็มี
จะถามดูนะคะ ค่าเช่ามอเตอร์ไซค์ที่นี่นะ จะคิดยังไงนะคะ
เอ่อจุ่มวงสองพันจัด
ชั่วโมงละสองพันจัดอ่า ถ้าเป็นเงินไทยก็ประมาณ
ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทเองเนาะ
ถ้าทั้งวันในขายย้อนหมื่นสอง
อ๋อ ถ้าทั้งวันนี้หมื่นสองเลยนะคะ
จะหมื่นสองตกประมาณ
ขับไปที่ไหนก็ได้เนาะ
ละ
อ๋อ นะคะ ที่นี่มีมอเตอร์ไซค์ให้เช่าเนาะสำหรับขับเที่ยวในเมืองหรือว่าข้างนอกแบบนี้นะคะ ถ้าทุกคนมานอนที่นี่นะคะ สามารถที่จะเช่ามอเตอร์ไซค์ที่นี่นะคะ แล้วก็ขับไปเที่ยวเองได้นะคะ
คนไทยทับอะไรวะ
สำหรับรถยนต์มีไหมคะ
มีเหมื นี่ไงมอเตอร์ไซค์
ไม่มีเหรออ๋อรถยนต์ไม่มีนะคะมีแต่มอเตอร์ไซค์เท่านั้นเองนะคะเนาะเออเราถามหลายที่แล้วนะคะที่ที่อื่นไม่มีเนาะมีแต่ สามยอดเนี่ยเห็นมีมอเตอร์ไซค์เช่าให้นะคะแล้วถ้าคนมานอนที่โรงแรมสามยอดนี้นะคะก็มี
สามยอด
<laughs> มีครบเลยนะคะก็มีให้เช่าแล้วก็มี
มันใจคนคนไทยฮออะไรวะ
อะ
คนไทย
คนไทยได้เออ
ขับอะไรวะ
ได้อะไรครับอะไรครับอะไร
คนไทยครับอะไรเนี่ย อ่าคนคนไทยนะคะสำหรับนักท่องเที่ยวเนาะที่มาเที่ยวนะคะก็ได้นะคะได้หมดเนาะ
ขับได้
อ่าเช้าให้ด้วยนะที่นี่นะคะ ก็ ห้องก็เหมือนกันทั้งหมดเลยนะคะเนาะยินดีค่ะ <laughs> ขอบคุณน้ำน้ำนะ
ได้ละได้ ได้เลยอ่า
<laughs> ไปนะคะ ตรงข้างหน้าก็จะเป็นเคาน์เตอร์นะคะเช็คอินหรือว่าอะไรตรงนี้เนาะค่ะก็เช็คเอาท์เช็คอินนะคะ
เอา
ก็ตรงข้างหน้าโรงแรมข้างหน้านี้เลยนะคะ อืมกว้างมากเลยนะคะ
มีได้สูงนะเนี่ย
แต่ตั้งเป็นนี้มาหมักจ้อยหมัก
อืม
อันนี้เป็นหมักคันนะ
อืมมาค่ะนะ
หมักคันมาก่อนนั่นน่ะเนาะ
อืม
นั่นที่เป็นตังนั่นน่ะ
ตั้งไทยกับวันยังมาซื้อมืออยู่เนี่ย
เนี่ย
อืม
อันนี้ขายหรือว่าโชว์
ช่วย
โชว์แก <laughs> คิดว่าของโบราณเลยค่ะ
อันสอนก๋วยเตี๋ยวหมด
อันนี้สำหรับเอ้ยชามหรือว่าเป็นอะไรนะคะของโบราณนะคะ
เอากะ
เป็นหม้อนะคะเป็นอะไรเนาะ ของเมื่อก่อนเชียงตุงห้อมใจกะ
อุ้ยแอบปูเจอ
ใช่วะ
เขามาก่อนเจียงตัว
ของเมื่อก่อนของเชียงตุงห้อมใจกะหรือว่าของเก่าของ
แก้ของ
ของเชียงตุงอะเตียนมีมาเมื่อก่อนนั่นน่ะเนาะ
เจียงตุงมาก่อน
ตั้งเลย
อืม
ในสโลงนะพวกจำกัดซึ่งมันมีในเขาจำกัดไปเอากัดตรงไหนเขาจะจอดใต้เขาจะ
ใช่ อ๋อใช่ใช่ ก็ตลาดจะอยู่ตรงไหนน้องหอมหนุ่มอธิบายหน่อย
ตลาดจะอยู่
ข้างหลัง
เออตลาดเชีย
ข้างหลัง
ข้างหลังใช่ใช่
ใช่ข้างหลังโรงแรมนี่นะต้อง
เออไปใกล้ๆ
ถ้าเรามานอนที่โรงแรมสามยอดใช่ไหมเดินออกไปแล้วก็เดินแล้วก็เลี้ยวขวาเลี้ยวขวาไปก็ถึงตลาดแล้วนะคะ
ก็ถึงตลาดแล้ว ใช่
เนาะ
แล้วก็มีเขามีตึกที่ทำใหม่อีกใช่
ค่ะก็ค่ะต้องขอบคุณพี่เขามากๆเนาะที่ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะคะเนาะ ขอบคุณค่ะเมื่อเนอ
ซื้อนี่ก็ได้นี่ซื้อซื้อ
มีน้ำค้ายอยู่วะ
ไอ้นะ
กินซื้อจังไร
ซื้ออะไรเอ่ย
ซื้อเลย พี่อยากกินไอ้นั่นอะ
อันไหน
น้ำส้มสปอนเซอร์
เนี่ยอันเนี้ย
เออเออ สปอนเซอร์
อันนี้ใช่ไหม พี่ว่าจะเอาอันนี้
<laughs> สปอนเซอร์น้องหอมหนูมีสปอนเซอร์ให้นะคะ
สปอนเซอร์แล้วนะคะก็ขอบคุณสปอนเซอร์มากๆแล้วค่ะ
<laughs> สปอนเซอร์แพงมาก
ใช่
เดี๋ยวกัน มาจ่ายตังค์ที่ไหน
ไม่ใส่เคาน์เตอร์
อ๋อ
สามพันจัด
จ่ายเคาน์เตอร์
สามเอง
ตามนี้
สามพันจัด
อ๋อก็ว่าอะไรอย่างนี้ใช่แล้วก็มีน้ำร้อนนี่
ใช่ก็เวลาคนเยอะคนเยอะเขาจะมีบุฟเฟ่ให้นะ
อ๋อ
บุฟเฟ่อยากกินอะไรก็ตักเอานะโรงแรม
เดี๋ยว
ที่นี่มีการสั่งกับข้าวอะไรไหม เวลาเข้ามาพักโรงแรม
น้อยมากินนี่กับเรา
อ๋อซื้อมาให้กินได้เนาะ
ตนาเวลา
ประตูจะเข้าสองทางนะคะ เข้าฝั่งตรงนี้กับฝั่งตรง ข้างหน้านะคะ เข้าได้สองทางเนาะ ถ้ารถจะอยู่ตรงข้างหน้า เอ่อ ข้างหน้าโรงแรมเนาะ สวยสวยเมียต่อนะคะ แล้วก็ติดกับโรงแรมอีก เอ่อ โรงแรมหนึ่งนะคะ โรงแรมอะไรน่ะ อะไรโฮมเต
อมิตะอมิตะ
อามิต้าโฮมเตโฮเตะ
โฮเต
เออโฮเตนะคะหนึ่งเป็นธนาคารเนาะ
นี่แล้วก็ถ้ารถเชียง
ข้างหน้าจะเป็นธนาคารนะ
ใจเชียง
ถ้าทุกคนไม่มีไม่มีตังค์ใช้แล้วก็ไปกดธนาคารตรงนู้นได้นะ อ่ะ เราก็ออกมาแล้วนะคะ เราพอเราออกมาตรงนี้ปุ๊บนะ แล้วก็เลี้ยวขวา โอ้ย เลี้ยวขวา เลี้ยวขวาเสร็จเราก็ออกมาเจอตลาดเลยค่ะ อันนี้ตลาด ตอนนี้เนาะ ตอนนี้เนาะอะไรวะเนี่ย ตอนนี้เนาะ โอเคนะคะ ก็คือเราออกมาจากซอยนะเลี้ยวขวามันก็จะเจอตลาดเลยนะคะ จะเจอหอนาฬิกาที่เขาสร้างใหม่นะคะ สวยงามมากเนาะแล้วก็เขาก็จะทำห้างข้างๆเรานี้ด้วยนะคะ จะเป็นห้างสรรพสินค้าที่จะทำคล้ายๆกับอะไรตลาดเนาะ
ใช่ใช่
เป็นตลาดนะคะ ขายเสื้อผ้าขายของสิ่งของต่างๆนะคะ ตรงนี้จะเป็น
มีบันไดเลื่อนด้วย
มีบันไดเลื่อนด้วยนะคะแต่เสียดายนะขนมไม่กล้าขึ้นนั่นเองนะคะเนาะ
ใช่กลัวมากไม่ว่าบันไดแบบเนี้ย
เออโอเคค่ะ ก็เราได้ไปดูที่โรงแรมแล้วนะคะ โรงแรมมันก็สะอาดเนาะ
ค่ะ
สะอาดแล้วก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะคะ ชวนไปดูห้องหรือว่าอะไรต่างๆนะคะ โรงแรมสามยอดนะคะ ถ้าทุกคนมาแล้วก็อยากจะมาพักใกล้ตลาดเนาะหรือว่าอยากจะเช่ามอเตอร์ไซค์นะคะ
ค่ะ
ก็ไปเช่าที่ร้านไม่ใช่ร้าน ไปเช่าที่โรงแรมสามยอดได้เลยนะคะเนาะหรือว่าไปพักที่นั่นก็ได้นะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ราคาห้องก็ค่อนข้างถูกอยู่เนาะ
ใช่หนึ่งพันบาท
หนึ่งพันหนึ่งพันบาทเท่านั้นเองนะคะเนาะก็ถือว่าถูกอยู่ เออนะคะ ก็ถ้าถ้าด่านเปิดมานะคะ ทุกคนก็สามารถที่จะไปนอนตรงนั้นหรือว่าไปติดต่อเขาได้ เอ้ยลืมขอนำบัตรเขาเนาะ
ใช่ทุกคนแบบอุ้ยใจหนอ
เอ้ย ใช่ลืมลืมขอนำบัตรนะคะ
แบบ
ไม่นั้นก็ติดต่อเราสองคนก็ได้นะคะ
ใช่ค่ะ
ติดต่อเราสองคนเดี๋ยวเราพาไปนะคะ เพราะว่ามันก็อยู่ใกล้ๆเราเนาะอยู่ในเมืองเชียงตุงนั่นเองนะคะ
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะสำหรับคลิปที่เราจะขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมนะ กดไลค์ถ้าใช่ก็อย่าลืมกดแชร์และกด subscribe ให้เราสองคนด้วยนะคะ แดดก็ร้อนแล้วลาไปก่อนค่ะ ไว้พบกับสาวไทขืนในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ